ครับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ นี่ก็พร้อมลุยงาน นะครับวันนี้ก็เราจะไปไปตัด
มะพร้าวนะ
ต้นมะพร้าวกันนะครับ
ไปน้ำ โอ้ไปน้ำรถมันรถ ลงไว้เออ ไปมันเจ้าภาพ แล้วเจ้าใจเรื่องยาอย่างนี้ว่าได้จังหน่อยเหรอ
เราก็ ดำเนินการ นะเดินทางนะครับไปตัด ต้นมะพร้าวนะฮะที่สวนนะฮะ เพราะว่าเจ้าของเขานะฮะอนุญาตแล้ว นะครับ อาหลงเฟยนะครับ อ่ามาส่งด้วยนะครับ ดูน้องนะฮะวิ่งตาม ไปปะอาหลงแล้ว
ครับก่อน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 ครับ ให้เขาดูว่า ให้เขาข้าวข้าว
ไป อ่า ดูนะสุนัขยายจอยนะครับ นะยังไงนะข้าวปั้นนะครับ ไม่รู้ว่า บ้านนู้นนะครับ จะไปข้างนอกนะฮะ ไม่รู้ว่าจะไปตอนไหนนะครับ วันนี้ ดูนะฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่ามันสำปะหลัง ตายนะครับ เหลือแต่ต้น ไม่มีใบ ส่วนนี้ก็เพิ่งปลูกนะครับ ว่าจะรอดหรือไม่นะฮะส่วนนี้นะครับ ดินก็ แห้งนะครับ น่าจะอยู่ในสวนสามต้นนี้นะฮะ สวนมะพร้าวนะครับ แล้วก็ ค่อยเจาะแทะนะครับ นี่ก็ มีคนขับรถเฟอร์รารี่นะครับ หนึ่งอัตรา นะฮะ บรรยากาศนะฮะ ตอนเช้าก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ อีกสักพักนะฮะ น่าจะอยู่บ่ได้นะครับ ว่าอากาศร้อนนะฮะ มองนะฮะมองไปมองมามองหากิ้งก่านะไม่มีกิ้งก่าสักตัว ชึบชึบชึบ ชึบ อ่า ไม่รู้ว่าสวนไหน นะครับ สวนฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้นะครับ อืม โอนแอบทางผม ติดรถเลยผม
ส่วนมันหลายนะเรา
นี่ ติดรถเลย อืม เอา มาถึงก็เจอ เจ้าที่นะฮะเดินมาคลุม นะ อืม เพราะว่าเขาให้ตัดนะฮะเขาจะเอาต้นมะพร้าวออกนะฮะแล้วก็ ปลูกมัน นะครับ อืม อันนี้สดมาถึง นะครับ อ่า นี่นะฮะเราก็มาถึงจุด นะฮะ เป้าหมายแล้ว น่าจะเป็นสาม สามต้นนี้นะฮะ ลึก นะครับ ตอนนี้ก็กำลังถอยรถนะฮะ โชนะฮะ อันนี้ก็มีลุงศรีนะฮะ พี่ออสนะครับวันนี้ก็ตีมแดงนะครับ มีแค่ผมนะฮะสีเขียว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นลำไย นะครับที่เขาตัดนะฮะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ เจอกันใหม่นะฮะที่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ